เป็น
ยาย
แม่
ตา
ก็
ก็พอได้
บางทีก็เหมือน ยายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยายได้ โอเค
ฝันขึ้นแล้ว
เดินหรือยังคะเดิน ให้โฟกัสของเขย่าเขย่าเขย่าเอาไหมคะ เอาขอบคุณค่ะทำไง
เอาไหมทูจ้าก่อนทูจ้าทูจ้า
ทูจ้าทำไงคะ ขอก่อนทำไงคะแบมือขอ
ขอทูจ้า
ขอไหมคะ
ขอ
ขอค่ะขอบคุณค่ะ
ทูจ้าก่อน
ให้จับได้ไหมคะคุณแม่ ให้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยล้างมือทีเดียวนะคะ โอเคไหมคะ
ทูจ้ายัง
ถือค่ะ
ทูจ้ายังไม่ทูจ้าเลย
เขย่าค่ะ เคาะสิคะเคาะค่ะเคาะ
คะ
เคาะเคาะเคาะลองดูซิได้ไหมมีเสียงไหมคะ เก่งมากเลยโอ้ยตาคุณหวานมากเลยนะคะ เสียงดังเลยใช่ไหมคะ วันนี้เป็นเข็มขวบหนึ่ง ตัวที่เสียเข้าไปคอนแทคกับผู้ที่อพยพมาเขาผื่นขึ้นเขาก็เลยเปลี่ยนเลยว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อยู่ต้องรับ2เข็ม
ใช่ไหมคะเดมี่
โอเคนะคะ ทีนี้2เข็มอันเนี้ย ปฏิกิริยาจะต่างกัน ตัวหัดเยอรมันทางทูมหลังจากรับไปประมาณ 7-10 วัน ในเด็กบางคนบาบอนป้าหมอกลิ้งกลิ้งบอลกลิ้งเอาไหมคะ
โอ้
เอาไหมคะ
ทูจ้าก่อน
บอล
ทูจ้า
บาบาบาบอลได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปอันนี้ป้าหมอมีอะไรให้ดู พอมองของของขึ้นมาที่หน้า มา มา มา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  มาร้องฮิฮิฮิป้าหมอให้ยืมเล่นปากไม่ได้ เพราะมันไม่สะอาดโอเคไหมคะ
มันไม่สะอาดไม่ต้องทำปากเหม็น
ห้ามพร้อมเหตุผล ตอนนี้หนูเล่นอันนี้ดีกว่า
ไม่ต้องทำปากเหม็น
เปลี่ยนอัน ต้องเอาวันนี้ไปล้างก่อน โอเคไหมคะ เอาวันนี้ไปล้างก่อนแล้วถึงจะเอาไปเล่นได้
ไม่เป็นไรแค่เอาเข้าปากไม่ได้เองโอ้โ
หนูเล่นเป็นอันนี้
ไม่เป็นไรไม่มีใครว่า
ห
ไม่ได้ว่าอะไรจ้า
ไม่มีใครว่าเขาสอนหนูไง
ไม่เอาเข้าปากแค่นั้นเองหรอก
เขาสอนหนูไม่เอาเข้าปากรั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 ก
รักนะ ไม่เอาเข้าปากแค่นั้นเองใช่
รักรัก
บางที
รักกันรักยุงไหม
ไหนมียุงก็ตบยุงไหม
แล้วก็น้ำหนัก
ตบยุงสิลูก
8 โล 4
ตบยุงสิ
มีลุงไหมยุงอยู่ตรงไหน
ตบยุงสิ
น้ำหนักก็เป็นหุ่นนางงามอย่างนี้ไปก่อนผอมสูง
ผอมสูงเหรอ
ส่วนสูงเนี่ยค่ะของ
เออ
ไหน
ตา
นี่อะไร
สวยจัง
สวยสวย ไม่เป็นไรลูกเขาสวย
นี่ไงนี่ไงนี่
นี่ดูสิคุณป้าหมอมี
สวย
แต่นี่สติ๊กเกอร์
อะไรให้
นี่มีสติกเกอร์
ทำท้องเหรอ
โอ
ด้วย
้
ไม่เป็นไรลูก
นี่นี่ไง
เก่ง
ติด
โอ้แค่ตรวจเองลูก
ๆไม่เป็นไร
ชักจะรู้ละเดี๋ยวนี้
แค่ตรวจเองลูก
ติด คุณยายนะติดคุณยายติดคุณยาย
นี่โอ้สติ๊กเกอร์โอ
เนี่ยสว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 ย
้
ยายสวยยายสวยนะ
ติดไปทางติดอีกอันหนึ่งยาย
สวยเลยเห็นไหมเขายิ้มให้หนูด้วยรัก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 
สติ๊กเกอร์
love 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 love
นี่ นะอีกอันนึงอยู่นี่นะติดที่ขาหนูก็ได้
love love โอ
อันแน้่
love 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 เห็นไหม love love
สวยไหมคะ
เดี๋ยวมันเป็นทำ
สวย
สวยจัง
สวย
สวย
พอเริ่ม
มอง
เลย
รู้แล้วว่าจะโดน
ตาหวานปิ๊งปิ๊งกัน
โอ้
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียใจเสียใจ
ไม่เป็นไร
โอเค
นี่เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้า
ลูก
เดี๋ยวแอบวัด
หญิง
ไม่เป็นไร
ซะมั่งศีรษะ
ที่เขาแบ่ง
โอ้ย
หลับไม่สนิท
เดิน
แล้วก็ไม่เปิดจอใกล้เวลาน ซึ่งเราจะไม่ดูอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าพอหลังจากกดบ้าน
อะไรอะไรคะ
อีกข้างหนึ่งแป๊บเดียวลูก
จะกดจอเวลานอนก็
ไม่เป็นไรลูกนี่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  โอ้ เสียงหายเลยลูก
คนเก่งสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก โอ้ มามาหามามีมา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 
ได้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเล่นปากได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะหนูไม่ล้างแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ แมปแมป แมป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  แมปแมป แมปแมป